ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่กำลังจะมาถึงค่ะคุณผู้ฟัง ร้านภูฟ้าขออัญเชิญพรพระราชทานของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี พระราชทานแด่พสกนิกรชาวไทยเพื่อเป็นสิริมงคลของชีวิตในปีมะโรงงูใหญ่ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ โดยนำภาพฝีพระหัตถ์ดังกล่าวมาปักบนกระเป๋าเสื้อโปโลจำนวน แปด สี เสื้อโปโลลายริ้ว สี่ สี เสื้อคอกลมทีเชิ้ต สอง สี เสื้อคอกลมลายริ้ว สอง สี ทางร้านภูฟ้าก็ยังได้รับพระราชทานพระราชานุญาตให้นำภาพวาดฝีพระหัตถ์ดังกล่าว มาพิมพ์ลงในสินค้าชนิดต่างๆ ซึ่งสินค้าชุดนี้จะมีจำหน่ายที่ร้านภูฟ้าทั้ง สิบเก้า สาขา และสามารถสั่งซื้อออนไลน์ได้ด้วยนะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ภูฟ้า ดอท โอ อาร์ จี สแลช ช็อป หรือผ่านทางแอปพลิเคชัน วันสยามซูเปอร์แอป และติดตามข่าวสารได้ทาง Facebook ภูฟ้า แล้วก็ติดตามได้ทาง แฮชแท็ก ภูฟ้าได้ด้วยเช่นกันนะคะ